ฝ้ายสุภาพรเผยตัวตนณวัฒน์ผู้จัดมิสแกรนด์ ทั่วโลกออนไลน์กำลังจับตาเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งประเด็นร้อนฉ่าที่หลายคนนั้นให้ความสนใจกันอย่างมากซึ่งจากประเด็นที่หลายคนจับตามองตอนนี้กับดราม่าอิงฟ้าวราหะจนกระทั่งล่าสุดเธอได้ออกมาชี้แจงผ่านไลฟ์สดพร้อมปล่อยโฮอยากให้ทุกคนได้ฟังในมุมมองของเธอบ้างและขอโทษองค์กรขอโทษบอสขอโทษแฟนคลับขอบคุณทุกกำลังใจพร้อมบอกให้ทุกคนหายห่วงว่าตอนนี้แค่ไปพักผ่อนหย่อนใจไม่ได้บอกว่าที่ไหนแต่ไม่ได้ไปเมาทะเลถลายแน่นอนกลับมาก็พร้อมลุยงานและสู้กันต่อท่ามกลางแฟนคลับแสดงความห่วงใยจำนวนมาก ล่าสุดทางด้านฝ้ายสุภาพรมิสแกรนด์ไทยแลนด์ปี 2016 ก็ได้มีการทวิตข้อความถึงอิงฟ้าโดยเป็นการให้กำลังใจระบุว่าฝากไปให้ถึงเธอฝากดวงจันทร์ให้กำลังใจในยามเธอเหนื่อยล้าฝากสายลมช่วยพัดผ่านมายามเธอร้อนใจฝากดวงดาวให้มันส่องแสงนำพาความคิดเราไปฝากดวงใจความรักนำไปให้ถึงเธอและต่อมานะคะทางด้านฝ้ายเองก็ได้มีการทวิตถึงบอสณวัฒน์ระบุว่าเท่าที่ทำงานกับทางด้านมิสแกรนด์มาไม่เคยมีสักครั้งที่เวลามีปัญหาพี่วัดหรือใครๆในกองจะไม่อยู่เคียงข้างไม่เคยที่จะทิ้งไม่เคยไม่ปกป้องไม่เคยต้องให้เผชิญเรื่องราวต่างๆตัวคนเดียวฝากถึงคนที่ว่ามิสแกรนด์หรือพี่วัดนะคะถ้าไม่รู้จริงอย่าพูดเพราะผลมันจะตกอยู่ที่คนที่คุณรัก